โอเคครับ เราต่อกันในเรื่องของตัวควบคุม ควบคุมอุณหภูมินะครับ แบบสาม Output คราวนี้เราจะมาพูดถึงด้านในกล่องนะครับ ด้านในกล่องเราก็เปิดกล่องขึ้นมานะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นด้านในกล่อง ตัวนี้เนี่ยภายในเนี่ยจะมีเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเราไม่ใช้งานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัวที่หน้าจอตัวนี้นะครับ จะติดตลอดเวลา ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้เอาไว้นะครับ เขาจะหน้าจอจะดับก็ต่อเมื่อเราปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ลงนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเบรกเกอร์แล้วก็ปิดไฟทั้งระบบด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่เราไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับ เราก็ off เบรกเกอร์ตัวนี้ลงนะครับ เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านล่างก่อนนะครับ ข้างล่างนี้ก็คือเราจะต่อไฟเข้านะครับ ตัวนี้จะจะจะเขียนว่า line neutral แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ อันนี้ผมต่อไฟไปแล้ว เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ก็คือจ่ายไฟเข้าตรงช่องนี้นะครับ ส่วนอีก สาม ช่องอันนี้ก็คืออ่าเราเอาไปเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ เนี่ย เวลา temp เขาสั่งงาน output ออกมาเนี่ย แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม เนี่ย จะถูกจ่ายไฟออกมาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็เพื่อเอาไปต่อกับหัวจุดแก๊สก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปต่ออะไรอุปกรณ์ฮีเตอร์อะไรก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ ถัดมาเป็น solid state นะครับ solid state ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนกับรีเลย์นะครับ เหมือนกับรีเลย์แต่ว่าตัวนี้เราใช้ solid state ในการป้องกันสำหรับตัวหัวชุดจุดแก๊สเนี่ย เวลาเขา spark ในการจุดเนี่ยเขาจะมีไฟ feedback กลับมาเนี่ย จะทำให้ระบบเนี่ยรวนได้นะครับ solid state นะครับ ก็จะก็ของผมเนี่ยก็จะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น buffer เอาไว้นะครับ คือป้องกันป้องกันการกวนนะครับ ใช้ solid state ตัวนี้ป้องกันการกวนนะฮะ ก็คือถ้าเกิดอันนี้เป็นเป็นชุดที่ หนึ่ง ชุดที่ สอง ชุดที่ สาม นะครับถ้าเขาทำงานก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ solid state ก็จะทำงานแทนรีเลย์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ อันนี้ก็คืออตัว output ชุดที่ หนึ่ง output ชุดที่ สอง และ output ชุดที่ สาม นะครับ output ชุดที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับจะสังเกตเห็นว่าผมจะตั้งนะครับให้ delay เนี่ยในการจุดเนี่ยไว้ประมาณสัก ห้า วินาทีนะครับ ก็คือเมื่อเขาสั่งงานมาแล้วเนี่ย temp control เนี่ยก็จะทำงาน ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะทำงาน delay ห้านาที และถัดมาอีก สิบ วินาทีตัวที่ สอง ค่อยค่อยจ่าย output ออกมา และถัดมาก็จะเป็น output ชุดที่สาม นะครับ หน่วยวินาทีเป็น sec หมดนะครับ อันนี้เขาก็ตั้งได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สามสิบ วินาที นะครับ จริงๆเราปรับหมุนได้เลยนะครับ ต้องการ เวลาเท่าไหร่เราสามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวโหมดนี้ไม่ต้องปรับตั้งค่าแล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้โหมดนี้อยู่แล้วในการ เลือก sequence ของการทำงาน step ของการทำงานนะครับ ปุ่มทางด้านล่างนี่คือเลือกสเกลนะครับ อันนี้สเกลเขาสามารถปรับได้ แล้วก็หน่วยของเวลาเราก็สามารถปรับตั้งค่าได้ ต้องการให้หน่วงเป็นนาทีก็ได้ แต่จะนานไปนะครับ ให้หน่วงเป็นวินาทีจะดีกว่า นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าต้องการจูนหรือว่าปรับตั้งค่าเราก็หมุนที่หน้าปัดตัวนี้เอา นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็น แผงรีเลย์นะครับเอาไว้ control นะครับ เมื่อ temp ที่อยู่หน้าเครื่องเนี่ยสั่งมาสั่งงานมาแล้ว นะฮะให้ timer จะให้ timer ทำงาน นะครับ จะให้ timer ทำงานตามเวลาที่กำหนดนะครับ จะต้องมีวงจรชุดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นวงจรควบคุม timer ให้ทำงานตามเวลาที่กำหนดหลังจากค่า set point ที่เรากำหนดไว้ ถูกต้องแล้วนะครับ อย่างเช่นเราตั้งค่าไว้ หนึ่งร้อย แล้วเขาก็ ทำความร้อนจนถึง หนึ่งร้อย องศาแล้วนะครับ รีเลย์ชุดนี้จะเป็นชุดที่จะ ควบคุมการทำงาน นะครับล็อก timer ให้ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเบเกอร์ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น switching นะครับ แปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปแนะนำภายในกล่องก็ มีเท่านี้เดี๋ยวจะอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปของการ ทดลองใช้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งครับ